นิยายเสียงเรื่อง หนีรัก บทที่ห้าสิบเอ็ด เช้าตรู่ที่บ้านสวนของไพลิน คุณดารุณีตื่นมาทำข้าวต้มเป็นอาหารเช้าสำหรับทุกคน โชคดีในตู้เย็นมีอาหารสด ที่ไพลินตุนไว้มากมาย เมื่อคืนคุณดารุณีแทบไม่ได้นอน ประสาคนเป็นแม่ คอยปลอบโยนลูกชาย แดนไทยเมาไม้พร่ำพูดโทษตัวเองว่าโง่ ซ้ำเติมตัวเอง สมแล้วที่ไพลินทิ้งไป พูดขอโทษไพลินซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งที่รู้ว่าสายเกินไปแล้ว กว่าเขาจะหมดแรงและหลับไปก็เกือบเช้า แดนไทยยังไม่ตื่น เขานอนอยู่ในห้องของไพลิน คุณทัดเทพและคุณดารุณีนอนที่ห้องรับแขก ดารณีนอนที่ห้องทำงานของไพลิน คุณอำพลรีบเดินทางมาที่บ้านสวน เขานัดกับทนายความของไพลิน เพื่อขอดูเอกสารที่ไพลินเซ็นไว้ เจ้านายเขาเจอของจริง เขารู้ตั้งแต่ได้คุยกับไพลินแล้ว ยอมรับว่า ไพลินเป็นผู้หญิงที่ใจเด็ดมาก นิสัยใจคอก็เข้มแข็ง กล้าได้กล้าเสีย ต่างกับเจ้านายของเขา ไม่เคยรู้ใจตัวเองเลย เอาแต่ใจ ใจร้อน ใจน้อย เห็นแก่ตัว คุกคาม ไม่มีใครบอกหรือสอนได้ ต้องให้รู้สึกเองแบบนี้ นึกสมน้ำหน้าที่ไม่เคยรู้ใจตัวเองสักที แพ้ผู้หญิงตัวเล็กๆจนได้ ทุกคนนั่งที่ชานบ้าน ตรงตั่งที่เคยนั่งกินข้าว แดนไทยถูกปลุกมาให้นั่งฟังด้วย เพราะสำคัญมาก ผมขอแจ้งทุกท่านนะครับ เอกสารฉบับนี้คุณไพลินได้ว่าจ้างให้ผมทำขึ้นมา หลังจากที่คุณยายจันได้เสียชีวิตลง และเสร็จเรียบร้อยเมื่อวันทำบุญครบหนึ่งร้อยวัน เธอได้ลงลายมือชื่อไว้ตั้งแต่วันนั้นแล้ว ปรากฏหลักฐานตามที่เอกสาร เธอมีสติดีทุกอย่าง บ้านเรือนไทย ทรัพย์สินที่อยู่บนบ้านและที่ดิน เงินสดในบัญชีทุกธนาคาร รวมถึงพระเครื่อง ทองคำแท่ง เครื่องเพชร ทุกอย่างเป็นของคุณแดนไทยเลิศวัฒนากิจ ทั้งหมด ช่วยเซ็นรับให้ผมหน่อยครับ พอดีผมมีธุระต้องไปทำต่อ หมายเหตุนะครับ ถ้าสมบัติชิ้นไหนที่ทางคุณแดนไทยไม่รับ เธอให้ผมนำไปบริจาคให้หมด และเขียนกำกับด้วยลายมือตัวเอง ด้านล่างของเอกสาร ตรวจสอบได้เลยครับ คุณอำพลรับเอกสารมาจากทนายของไพลิน อ่านทวนหลายรอบ ถูกต้องครับ เป็นลายมือของคุณไพลิน เอกสารชุดนี้ผมได้รับ แล้วเธอส่งให้ผม มีรายการโฉนดที่ดินและเครื่องประดับ พร้อมกุญแจหีบ แนบใส่ซองให้ด้วย ส่งเมื่อหลังทำบุญร้อยวันของยายจัน และกำหนดให้เอกสารถึงผมเมื่อวานครับ แดนไทยเซ็นเอกสารทุกฉบับ หน้าเขาแดงเข้มขึ้น ขบกรามแน่น ดีที่เขายังมีสติ ทนายความของไพลินกลับไปแล้ว ทุกคนมองหน้ากัน ต่างก็ทำอะไรไม่ถูก คุณทัศเทพ ซึ่งคิดไว้แล้วว่า จะต้องเกิดเรื่องแบบนี้แน่นอน แต่ไม่คิดว่าไพลินจะทำแบบนี้ ต้องมีใจขนาดไหนถึงได้ยอมทิ้งสมบัติทุกอย่าง เพียงเพื่อไม่อยากเกี่ยวข้องกับแดนไทย เขาเกลียดผมขนาดนี้เลยเหรอครับทุกคน เกลียดจะไม่อยากเจอหน้า ยอมทิ้งสมบัติทุกอย่างขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมไม่บอกกันดีๆ ทำแบบนี้ทำไม แดนไทย พูดเสียงต่ำ ถ้าเขาพูดเราจะฟังเขาไหม จะยอมให้เขาได้พูดจบไหม อย่าโทษเขา คิดทบทวนให้ดีนะแดนไทย คุณทัศเทพตอกย้ำลูกชายเข้าไปอีก รายการเงินฝากของคุณไพลินไม่มีการถอนเลยนะครับ ไม่มีการถอนมานานมากแล้ว เธอใช้แค่เงินที่ขายภาพขายงานถักเท่านั้น ผมตรวจสอบแล้ว หายไปเลย เธอตั้งใจครับ เดี๋ยวจะรวบรวมเอกสารทั้งหมด เครื่องประดับผมมีรายการอยู่แล้ว ผมจะส่งรายงานมาให้คุณแดนไทยนะครับ คร่าวๆน่าจะประมาณเกือบ แปดสิบล้านบาท นี่เป็นราคาประเมินเมื่อสิบปีที่ผ่านมานะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัว จะรีบกลับไปประชุมโครงการที่คุณแดนไทยเพิ่งเซ็นอนุมัติไปเมื่อวานต่อ แดนไทยเงียบไป แปดสิบล้านบาทเหรอ ไพลิน เธอเกลียดฉันมากถึงขนาดทิ้งทุกอย่างไปเลยเหรอ ทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วย ทำไมไพลิน ดารณีน้ำตาไหล ไม่ได้สงสารพี่ชาย เธอสงสารไพลิน ป่านนี้จะไปอยู่ยังไง ไปอยู่ที่ไหน ไปแบบไม่มีเงินติดตัว อยู่เมืองไทยหรือไปเมืองนอก ไม่ใช่แค่พี่ชายเธอที่จุก เธอเองก็จุกเหมือนกัน แม่คะ ดาสงสารน้องพายจังเลย ป่านนี้หัวใจจะเป็นยังไงบ้าง จะอยู่ยังไง และจะไปอยู่ที่ไหน แม่จะสวดมนต์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และยายจันช่วยดลใจให้หนูพายกลับมาเร็วๆ เขาไปแล้ว เขาไม่กลับมาแล้วล่ะคุณ จะมาทำไม มาก็เจอคนเห็นแก่ตัว ที่คอยระรานข่มเหง ดูถูกไม่ให้เกียรติเขาตลอดเวลา หนูพายไม่กลับมาหรอก พ่อเชื่อว่าหนูพายน่าจะมีเงินสดติดตัวบ้างแหละ ไม่งั้นไม่กล้าไปหรอก และเขาจะกลับมาทำไม ไม่มีทาง เป็นพ่อพ่อก็ไม่กลับอยู่แล้ว ไม่มีความสุขจะมาทำไม อยู่แบบต้องคอยระวังตัวตลอดเวลา ไม่รู้ว่าไอ้ผู้ชายตัวใหญ่น่ากลัวจะเผลอเข้าไปปล้ำเมื่อไหร่ พ่อพูดถูกไหม ไม่ต้องเถียงนะ มันคือเรื่องจริง ฉะนั้นต้องทำใจ ไม่ต้องคิดไปติดตามเขา แดนไทยลุกขึ้น เดินกลับไปในห้องของไพลิน เขาปิดประตู ไม่อยากเจอใคร ไม่อยากได้ยินอะไร อยากอยู่เงียบๆ ไพลิน ฉันขอโทษ ถึงมันจะสายเกินไป แต่ฉันก็อยากขอโทษเธอ ขอให้เธอกลับมาเถอะ แล้วฉันจะไม่ยุ่งกับเธออีกเลย แต่ขอให้ฉันได้เห็นเธอห่างๆ ฉันสัญญาว่าจะไม่ยุ่งวุ่นวาย ฉันเข็ดแล้วไพลิน เข็ดแล้วจริงๆ ฉันยอมแพ้หัวใจของเธอ ฉันไม่ได้อยากได้ทรัพย์สมบัติของเธอเลยแม้แต่น้อย แต่ฉันอยากได้หัวใจเธอไพลิน แดนไทยยกเหล้าขวดใหม่ขึ้นดื่ม สามคนพ่อแม่ลูกนั่งกินข้าวต้มด้วยกัน แทบกลืนไม่ลง แต่ก็ต้องกิน แดนไทยไม่ออกมาจากห้องอีกเลย เขานอนอยู่อย่างนั้น เหล้าหมด เขาขอร้องให้ดารณีไปเอาที่รถมาให้ใหม่ กินวนอยู่อย่างนั้น ไม่กินข้าว จนรุ่งเช้าของอีกวัน และนอนไปอีก ตั้งแต่บ่ายจนรุ่งเช้าของอีกวัน สามวันสามคืนเต็มๆ ที่เขาจมอยู่ในห้องของไพลิน จนเหล้าในรถหมด ชายหนุ่มตื่นอีกครั้งบ่ายสามโมงเย็น ของวันที่สี่ ดีขึ้นมาก นั่งนิ่งๆมองรอบตัว ขวดเปล่า สามขวดสี่ขวดวางเรียงราย กลิ่นแรง ถ้าไพลินกลับมาเจอต้องไม่พอใจแน่ๆ ชายหนุ่มรีบเก็บกวาดแล้วเข้าห้องน้ำอาบน้ำ เปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศ ถ้าไพลินกลับมาแล้วได้กลิ่นเหล้าคลุ้งแบบนี้ต้องไม่ชอบใจแน่ๆ ดีไม่ดีจะพานโกรธเขาอีก รีบปลดมุ้งปลอกหมอนผ้าห่มเพื่อจะเอาออกไปซักไล่กลิ่น พี่แดน อะไรคะนั่น จะทำอะไรคะ ดารณีทั้งดีใจและตกใจที่ประตูห้องของไพลินเปิดออก แดนไทยหอบผ้าหอบมุ้งออกมาด้านนอก หนูดาเหรอ ไม่มีอะไร พี่จะซักผ้าพวกนี้ เดี๋ยวไพลินกลับมาเขาได้กลิ่นเหล้าจะพานโกรธพี่ไม่หายสักที พี่แดน ดารณีน้ำตาร่วง มองพี่ชายหอบผ้ากองใหญ่ลงไปที่ห้องซักผ้า ปล่อยพี่เขาไปก่อนลูก ให้เขารู้ตัวเอง เขาหลอกตัวเองได้ไม่นานหรอก คุณทัดเทพพูดความจริง แดนไทยหมดแรงหมดใจ นั่งจมจ่ออยู่กับกองผ้าที่ขนมา นึกย้อนหลัง เจ็ดวันที่ผ่านมา ไพลินตามใจเขาทุกอย่าง นิ่งเพราะรอเวลานี้นี่เอง เขารู้สึกรังเกียจตัวเอง ที่ทำให้ผู้หญิงคนดีๆคนหนึ่งต้องลำบาก คุณคะ แล้วบ้านนี้จะทำยังไง ใครจะอยู่ เห็นว่าตาปานมาดูแลให้ เวลาที่ยายจันกับหนูพายไม่อยู่ เราลองไปหาตาปานกันดีไหมคะ เผื่อแกรู้อะไรบ้าง ก็ดีนะ ยังไงที่นี่ต้องมีคนอยู่ สมบัติเต็มบ้านจะปล่อยไว้ได้ยังไง เดี๋ยวดาไปเองก็ได้ค่ะ น้องพายเคยพาดาไปหาตาปานที่ท้ายสวน ไม่ต้องละมั้ง โน่นมาโน่นแล้ว คุณทัดเทพบอกทุกคนเมื่อเห็น รถกระบะของตาปานมาจอดหน้าบ้าน สวัสดีครับทุกคน ผมมารับคุณแดนไทยไปดูเขตแดน ของที่ดินทั้งหมดครับ หนูพายสั่งไว้ให้รีบทำก่อนที่จะไป ตาปานรู้ไหม หนูพายไปไหน ไม่รู้เลยครับ หนูพายไม่ได้บอกไว้ หนูพายเอาเงินเข้าบัญชีให้ครอบครัวผมไว้ใช้จ่ายส่งลูกเรียนจำนวนหนึ่ง จนเด็กสองคนเรียนจบปริญญาตรี แล้วบอกอีกนานกว่าจะได้เจอกัน ให้ช่วยดูแลสวนและทุกอย่างเหมือนเดิม แกเพิ่งบอกผมเมื่อวานก่อน ว่าทั้งบ้านและที่ดินเป็นของคุณแดนไทย ให้ผมมาพาคุณแดนไทยไปดูเขตแดน ผมเองก็ไม่อยากรู้เรื่องของเจ้านายหรอกครับ หนูพายสั่งยังไงผมก็จะทำตามนั้น หนูพายไม่มีญาติที่ไหน แล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหน คุณดารุณีบ่นพึมพำ หนูพายก็เหมือนยายจันครับ ไม่ชอบยุ่งกับใคร ไม่รักไม่ชอบ อยู่ด้วยแล้วไม่มีความสุข ก็ถอยออกมา ไม่ต้องห่วงแกหรอกครับ หนูพายเข้มแข็ง เหลือตัวคนเดียวยิ่งไม่ต้องห่วงอะไร แกก็คงไปเที่ยวรอบโลกของแกนั่นแหละครับ เบื่อแล้วก็คงกลับมา ไม่ใช่สิ จะกลับมาทำไม ในเมื่อไม่มีอะไรที่นี่แล้ว ผมนี่ก็มั่วจริงๆ ขอบใจนะตาปาน ไว้วันหลังฉันจะไปหาที่บ้าน วันนี้ยังไม่สะดวก ได้ครับคุณ มีอะไรก็ถามได้นะครับ ยกเว้นเรื่องหนูพาย ผมไม่รู้จริงๆ คิดถึงเหมือนกัน อยู่กันมาตั้งนาน ชีวิตแกน่าสงสารนะครับ อยู่ตัวคนเดียวมาตลอด อยู่จนชิน ไม่ค่อยอยากเปิดรับใครใหม่ๆ แกอยู่ของแกได้ ไม่ต้องห่วงหรอกครับทุกคน แบบนี้แกยิ่งชอบ หวังว่าถ้าผมไม่ตายจาก แกคงมาเยี่ยมผมสักครั้ง ตาปานก็พูดเกินไป หนูพายก็แค่ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ เดี๋ยวก็กลับ เขาเกิดและโตที่นี่ สักวันเขาต้องกลับมา ฉันเชื่อแบบนั้น คุณดารุณีพูดปลอบใจทั้งตาปานและลูกชาย ผมก็คิดแบบนั้นครับ งั้นผมขอตัวนะครับ คุณแอนไทยอยากดูเมื่อไหร่ก็โทรหาผมได้เลย นี่ครับเบอร์โทร อ้อ ถ้าพวกคุณติดต่อหนูพายได้ ฝากบอกด้วยนะครับว่าผมยังใช้เบอร์เดิม ตาปานไปนานแล้ว แดนไทยยังคงนั่งอยู่ที่เดิม นั่งนิ่งๆ ไม่ได้เรียกหาเหล้าแล้ว ดารณีต้องไปจัดการซักผ้าแทน ทุกคนอยู่ในอาการที่เงียบ ไม่มีการพูดคุยอะไรต่อจากนั้น คุณทัศเทพและคุณดารุณี นอนเอนหลังอยู่แถวชานบ้าน ส่วนดารณีปั่นผ้าไว้แล้วกลับมานั่งทำงานต่อ เธอเตรียมโน้ตบุ๊กมาด้วย หนูดา คนอย่างไพลินจะไปที่ไหน พี่คิดไม่ออกจริงๆ เขาจะอยู่เมืองไทยไหม แม่รู้เลยค่ะพี่แดน อย่างน้องพายคงชอบอยู่เงียบๆ คงไม่ไปเมืองท่องเที่ยวหรอก อาจไปเช่ารีสอร์ทแล้วนั่งเขียนงานวาดรูปคนเดียวก็ได้ เขาตั้งใจไม่ให้เราหาเจอเลย เขาคงเกลียดพี่มาก ดาว่าน้องไม่ได้เกลียดหรอกค่ะ แต่น้องไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วย เหมือนที่ตาปานพูด ถ้ารู้สึกว่าไม่ชอบ น้องก็จะเอาตัวเองออกมา แบบนี้ดีนะคะ ไม่ทรมาน คนแบบนี้เก่ง ดาชอบ พี่พลาดใช่ไหม จริงๆแล้วพี่รักเขานะหนูดา รักตั้งแต่แรกเห็นเลย แต่พี่ก็ไม่รู้ตัวเองว่าทำไมไม่พยายามบอกเขา หรือพูดกับเขาดีๆ คอยแต่จะหักหาน้ำใจเขาอยู่นั่น ก็พี่แดนเป็นแบบนี้ คิดว่าคนอื่นจะต้องทำตามทุกอย่าง แต่กับน้องพายไม่ใช่ ขนาดบัวชมพูยังไม่รู้เลย นี่ขนาดเพื่อนสนิทมากเลยนะ ชมพูเล่าให้ดาฟังแล้วค่ะ น้องพายไม่อยากเข้าไปยุ่งกับครอบครัวเพื่อน อยากให้เพื่อนมีความสุข ก่อนหน้าที่น้องพายจะไปน้องโทรหาชมพู แล้วเล่าทุกอย่างให้ฟัง ชมพูมั่นใจในตัวเพื่อน แล้วแต่ไพลินเลย เขาเชื่อว่าน้องพายเอาตัวรอดได้ และเชื่อว่าน้องพายจะมีความสุข พี่แดนต้องทำความเข้าใจใหม่นะคะ ว่าน้องพายเขาไม่มีความสุข เขารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง เขาอยู่ของเขาดีๆ ก็มีพี่แดนเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของเขา ทำให้เขาไม่อยากคบค้าสมาคมกับพี่ น้องพายไม่ได้รักหรือชอบพี่ในทางชู้สาวเลย น้องแค่อยากเป็นอิสระ เขาไม่ได้รักพี่แดนนะคะ พี่คิดไปเองฝ่ายเดียว และถ้าย้อนกลับไปได้พี่ต้องทำยังไง พี่ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป ต้องศึกษาวิถีชีวิตของน้องก่อนที่จะเข้าหาน้อง แต่จะยากหน่อย เพราะน้องพายไม่เปิดใจ ต้องใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไป พื้นฐานน้องพายเขาไม่ได้ลำบาก ทรัพย์สมบัติเก่าเขาก็มี เขาไม่ง้อใครหรอกค่ะ เขาไม่พร้อมที่จะรักใคร คือพอใจที่จะอยู่คนเดียว การที่อยู่คนเดียวทำให้เขามีความสุข พี่ไม่น่าพลาดเลย แล้วตอนนี้พี่จะไปขอโอกาสได้ที่ไหน ไปไม่บอกเลย ทำไมไม่บอกพี่เลย น้องไม่ได้แสวงหาความรักนี่ค่ะพี่แดน น้องพายอยากอยู่คนเดียว อย่าคร่ำครวญเลยค่ะ พี่แดนเสียใจดาเองก็เสียใจเหมือนกัน โธ่ อายุก็ยี่สิบห้าแล้ว ทำไมถึงไม่คิดที่จะมีครอบครัว พี่นี่ไม่ได้น่ารังเกียจสักหน่อย พร้อมทุกอย่าง ทั้งหน้าที่การงานเงินทอง ก็บอกแล้วไงคะว่าเขาไม่ได้ชอบพี่ เล่นไปทำกับเขาแบบนั้นด้วย ใครเขาจะชอบ ผู้หญิงดีๆก็มักจะแบบนี้ล่ะค่ะ เห็นไหมคะว่าทรัพย์สินเงินทองเขาก็มีตั้งมากมาย เขายังยกให้พี่หมดเลย นี่น้องพายเข้าใจว่าพี่ต้องการเงินที่พ่อเขากู้ไปคืน ไม่ได้คิดว่าพี่ชอบเขา ดาเข้าใจแบบนี้นะคะ จริงเหรอ เขาคิดว่าพี่ต้องการเงินคืนแค่นั้นเหรอ ใช่ไหมหนูดา เสียงแดนไทยตื่นเต้นขึ้นมาทันที ดาว่าใช่นะคะ น้องไม่ได้คิดว่าพี่แดนชอบน้อง แบบผู้ชายชอบผู้หญิง น้องดา พี่จะทำยังไงดี ถึงจะเจอเขาอีก มืดแปดด้านไปหมดเลย ตอนนี้พี่แดนต้องตั้งสตินะคะ ปล่อยน้องพายไปสักพัก ดาเชื่อว่ายังไงน้องต้องกลับมาที่บ้าน อย่างน้อยถ้าลูกของลุงปานเรียนสูงกว่านี้ น้องต้องส่งเสียเงินอีก และเมื่อนั้นแหละ เราจะรู้ว่าน้องส่งเงินให้กับลุงปานยังไง น้องดา ที่ไพลินให้เงินตาปานไว้ก็เยอะมากแล้วนะ เมื่อไหร่จะหมด พี่รอไม่ไหวหรอกอีกตั้งหลายปี รอไม่ได้แล้วพี่แดนจะทำยังไงล่ะคะ ดาเองก็มองไม่เห็นหนทางเลย ดารานีเริ่มที่จะหงุดหงิดกับพี่ชาย พี่จะขออยู่ที่บ้านสวนนี่แหละ จะไม่ไปไหนทั้งนั้น จะรอเขาอยู่ที่นี่ แล้วจะไม่ทำงานทำการเลยหรือไงคะ พี่ก็จะทำที่นี่เป็นหลัก ปกติก็ไม่ค่อยได้ทำอยู่แล้ว เฮ้อ ดาว่าน่าจะยากนะคะ น้องไผ่ตั้งใจไปขนาดนั้น คนแบบน้อง ใจเด็ดใจแข็งจะตาย สองพี่น้องต่างคนต่างนั่งนิ่งๆ คิดไปต่างๆนานา คิดวนไปวนมา จนดารณีไม่มีสมาธิทำงาน สงสารพี่ชาย สงสารไพลินยิ่งกว่า ไม่รู้ว่าจะไปเป็นตาร้ายดียังไง